วัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมต้า CrazyRide นะครับ วันนี้ผมจะเอาเจ้า Ford Ranger XLT เครื่องยนต์ สองจุดสอง สองพันสิบเก้า นะครับ ลองวิ่งงานในแอปอะครับ ว่าจะได้เงินเท่าไหร่เราจะคุ้มค่าไหมนะครับ แล้ววันนี้เราจะใช้ระยะทางไปทั้งหมดกี่กิโล และจะได้ค่ายอดเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ผมก็เริ่มจากการเติมน้ำมันเต็มถังเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ครับ เติมน้ำมันเต็มถังนะครับผม ตอนนี้ในในจอที่รถยนต์ขึ้นว่าวิ่งได้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบแปด กิโลเมตรนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลย ตอนนี้ผมได้งานตัวแรกแล้วนะครับผม ก็จากศาลายานะครับ ไปส่งเขตป้อมปราบศัตรูพ่ายนะครับ ก็แถวๆของผมนะครับผม เดี๋ยวไปติดตามกันว่าวันนี้จะยอดเท่าไหร่นะครับ โอเคครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็ผมวิ่งรถมาทั้งหมด สิบสอง ชั่วโมงนะครับ ที่วิ่งรถหาเงินด้วยเจ้า Ford Ranger XLT เครื่องยนต์ สองจุดสอง นะครับ วิ่งมา สิบสอง ชั่วโมงนะครับ ใช้ระยะทางไป สามร้อยยี่สิบเอ็ด กิโลนะครับ ได้ยอดจากหน้าแอป สองพันห้าร้อยสิบเก้า บาทนะครับ ลบแล้วเหลือประมาณ ลบที่แอปหักนะครับ ลบไป สามร้อย ปลายๆนะครับ ก็เหลือประมาณ สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบ กว่าบาทนะครับผม อันนี้คือเน็ตที่แอปมันหักแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะเติมน้ำมันไปกี่บาทนะครับ ใช้ระยะทางไป สามร้อยยี่สิบเอ็ด โล เดี๋ยวไปดูกันว่าเติมน้ำมันเท่าไหร่ครับ เต็มถังเหมือนเดิม
นี่นะครับ แล้วก็เติมน้ำมัน บี เจ็ด นะครับ เต็มถัง
เมื่อกี้ก็เราก็เติมน้ำมันเต็มถังแล้วครับ มันตัดอยู่ที่ เก้าร้อย ประมาณ เก้าร้อยหกสิบ กว่าบาทนะครับ แต่พี่เขาเติมมาให้พันนึงนะครับผม เมื่อกี้สรุปก็คือใช้น้ำมันไป หนึ่งพัน บาทนะครับ ก็เบ็ดเสร็จนะครับ วันนี้ได้ยอดที่แอปหักแล้วนะครับ สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบสอง บาท แล้วก็ลบไป หนึ่งพัน นะครับ ก็คือค่าน้ำมันเราก็เหลือ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบสอง บาทนะครับ แล้วก็ลบค่าเสื่อมสภาพรถนะครับ ผมคำนวณมาละ ประมาณกิโลละ ศูนย์จุดแปด บาทนะครับ หรือ แปดสิบ ตังค์นะครับผมก็วันนี้ สามร้อยยี่สิบเอ็ด โล ก็เป็นเงินค่าเสื่อมสภาพรถ สองร้อยห้าสิบหก บาทนะครับ เบ็ดเสร็จนะครับ เหลือยอดที่วิ่งไปทั้งหมดนะครับ สิบสอง ชั่วโมงกว่าเนี่ย เราได้ยอดแค่ เก้าร้อยยี่สิบหก บาทนะครับผม ก็เพื่อนๆคิดว่ามันคุ้มไหมนะครับ กับการทำงาน สิบสอง ชั่วโมงได้ เก้าร้อย กว่าบาทนะครับ ถ้าใครคิดว่าคุ้มก็ลุยครับ แต่สำหรับผมก็ไม่ค่อยคุ้มสักเท่าไหร่นะครับผม ก็เดี๋ยวผมจะทำคลิปวิ่งงานส่งของมอไซค์นะครับ ลองเทียบกันดูว่าใช้ระยะเวลาเท่ากันเนี่ย สิบสอง ชั่วโมงกว่าเนี่ย ว่าอันไหนมันจะได้ยอดเยอะกว่าและคุ้มค่ากว่านะครับผม โอเคครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ผมก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องผมไว้ด้วยนะครับ แล้วผมจะทำคลิปดีๆออกมาอีกนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ